สวัสดีจ้าพี่น้องก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้ะเด้อแม่มิลาบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแม่มิลายากเนาะจ้ะเนาะพี่น้องขอมาทางไลน์ก็ได้ส่งกระดาษแผ่นนี้ไปให้หลายคนแล้วจ้ะเด้อพี่น้องขอมาถ้าบ่ขอมาแม่มิลาก็บ่กล้าส่งให้เนาะจ้ะเนาะบ่รู้ว่าพี่น้องยังเล่นฮานอยอยู่บ่แม่มิลาก็เล่นบ่เป็นบ่รู้จักเนาะจ้ะที่ส่งไปของวันที่สิบเอ็ดก็สิส่งกระดาษแผ่นนี้ไปพี่น้อง จุดนี้จุดเฮ็ดได้นำกันเด้อจ้ะเด้อพี่น้องที่มีสูตรเป็นของตัวเองเฮ็ดได้อันเดียวกันทุกวันละจุดนี้เนาะแค่แม่มิลาเอาตัวชนหลายไว้ทั้งสี่น้อยให้พี่น้องได้ลุ้นแต่ละวันตรงนี้ซื่อๆอันนี้เฮ็ดได้ตัวเดียวกันแต่ละมื้อเนาะจ้ะเนาะเข้าทุกมื้อจุดนี้เข้าทุกมื้อพี่น้อง ของวันที่สิบเอ็ดเพิ่นออก อันนี้เนาะพี่น้องเนาะเอา มื้อใดบ่ยากก็สิเอาลงคลิปให้พี่น้องเนาะมื้อใดยากก็บ่ได้ลงเฉพาะจิตสามเก้าหนึ่งกับสามแปดสามแปดบ่มีแล้วจ้ะเด้อเก้าหนึ่งตรงนี้เนาะจ้ะเนาะไปเข้าเก้าหนึ่งเพิ่นตรงเฉพาะจิตจ้ะ พิเศษเจ็ดเก้าเจ็ดกับแปดแปดว่าซั่นเก้าเจ็ด ก็เจ็ดกับเก้าอยู่หลักเดียวกันเก้าเจ็ดตัวนี้จะปกติไปเข้าอยู่พิเศษเพิ่นเก้าเจ็ดตรงนี้แปดแปดตรงนี้ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วคือเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเลขออกแล้วคือเอามาเฮ็ดบ่แม่นนะแต่ได้เฮ็ดก่อนเฮ็ดพี่น้องจะรู้ดอกมีสูตรเป็นของตัวเองจะรู้จักว่าจุดนี้ได้ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องขอมาทางไลน์หลายคนที่บ่มีสูตรก็ส่งกระดาษแผ่นนี้ไปให้ บ่ขอมาแม่มลาก็บ่กล้าส่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องบางคนก็สิว่าบ่เล่นจักเทื่อบ่เล่นแล้วเซาเล่นแล้วประมาณนี้จ้ะปกติศูนย์เจ็ดหกกับสามสองว่าซั่นเจ็ดหกของปกติตรงน้อยเด้อจ้ะเด้อของแม่มลาเป็นหกเจ็ดตรงนี้เนาะจ้ะเนาะหกเจ็ดของเพิ่นออกเจ็ดหกว่าซั่น ศูนย์เจ็ดหกพี่น้องนี่ศูนย์สี่ตัวหน้าเข้าเนาะจ้ะเนาะเจ็ดหกเต็มเต็มวิ่งรูดที่เจ็ดกับหกจ้ะตรงนี้ได้เต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะ วี ไอ พี ศูนย์สองเก้าว่าซั่นของแม่ไม่ได้เป็นเก้าสองนะจะได้เป็นเก้าสองตรงนี้ สองศูนย์ของ วี ไอ พี ศูนย์สองนะจ๊ะเข้าศูนย์สองแม่ไม่ได้เป็นศูนย์สองมันเป็นสองศูนย์นะจ๊ะเนาะ ศูนย์สองเก้าพันนะอู้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮ็ดออกมาได้ตัวเดียวกันคือเก่าได้อแต่ได้สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้เฮ็ดออกมาได้ตัวเดียวกันแค่แม่มิลาไปซีน้อยในจุดนี้เอาตัวชนหลายไว้พี่น้องได้ลุ้นแต่ละวันเนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ เฮ็ดออกมาตัวเดียวกันคือเก่าพี่น้องอยากมีสูตรเป็นของตัวเองก็ทักมาจ้ะทักมาทางไลน์แม่มิลามีค่าใช้จ่ายบ่มีจ้ะมีหนึ่งพันบาทเด้อจ้ะเด้อจังค่อยสนุกจัดเนาะพี่น้องว่าบ่ถ้า ถ้าซื้อเป็นนะแม่มิลาซื้อบ่เป็นนะจ้ะเด้ออันนี้เฮามาลุ้น ของวันที่สิบสองจ้ะแม่มิลายากยากเด้อพี่น้องแม่มิลายากยากถ้าบ่ยากก็อยากเฮ็ดคลิปยาวๆเฮ็ดตัวเลขสามตัวพี่น้องได้ลุ้นเอาของวันที่สิบสองจ้ะอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อยอยากไปแต่พิเศษปกติ วี ไอ พี ก็ได้แม่มิลาบ่จัดเลขตรงนี้นะจ้ะเด้อหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สามได้หกได้แปดหลักหน่วยได้สองได้ศูนย์ได้เจ็ดจับคู่ได้เก้าคู่ ตัววิ่งรูดคือสามกับศูนย์ตรงนี้นะจ้ะเด้อแม่มิลาจัดสามกับศูนย์แต่จริงอยากจัดสามกับสองแต่ว่าแม่มิลามักเลขศูนย์เนาะจ้ะเนาะจัดเลข สามกับศูนย์ตรงนี้เพราะว่าชนอยู่ตรงนี้แล้วจะเด้อชนกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้จัดมาไว้ตรงนี้ให้พี่น้องได้ลุ้นของวันที่สิบสองจ้ะปกติอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้อันนี้ก็ปกติแล้วจะเด้ออันนี้ก็ปกติคือกัน ถ้ามาจากเลขออกบนปกติตรงนี้ตรงนี้จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ละจ้ะเว้าแต่คำเก่าเนาะแม่มิลาเว้าแต่คำเก่า หลักสิบชนจะหลักสิบได้สามได้ห้าหลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง นี่มักมักคักได้บัดนี้พี่น้องอันนี้ก็ปกติจ้ะ ถ้ามาจากเลขออกบนหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สามได้เจ็ดได้แปดหลักหน่วยได้ห้าได้หกได้เจ็ดพี่น้องหลายๆคน ที่มีสูตรเป็นของตัวเองเฮ็ดออกมาเป็นตัวเดียวกันแล้วจะเด้อจุดนี้กับจุดนี้เฮ็ดออกมาตัวเดียวกันแม่มิลาเอาเลขชนหลายมาไว้จุดนี้ให้พี่น้อง แบบนี้เนาะจ้ะเนาะซื้อบ่เป็นดอกแม่มิลาซื้อบ่เป็นเอาพี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้จะเฮ็ดลงไปให้สามน้อยแล้วจ้ะเด้อ เฮ็ดลงไปแต่พิเศษปกติ วี ไอ พี พี่น้องแคปไว้เอาตัวใดไปลุ้น เลขเบิ้ลบ่มีแล้วจ้ะเลขเบิ้ลมีแต่ตรงนี้เนาะเลขเลขเบิ้ลมีแต่ตรงนี้ มีแต่เกตเกตเอาเบิ้ลที่เกตเกต มักศูนย์ศูนย์ได้บัดนี้เอาเพิ่มให้ศูนย์ศูนย์เอาไว้รุ่นแล้วจ้ะตรงนี้ไว้รุ่นแม่นละมักซื่อๆดอก มักเลขศูนย์อันนี้พิเศษปกติ วี พี หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยละจ้ะสำหรับพี่น้องเขามาชมใหม่นะจ้ะเนาะเอาเอาเลขหน่อยๆตัวพี่น้อง เฉพาะจิตจะบ่เฮ็ดลงเอ่อกาชาดก็บ่เฮ็ดลงเนาะพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองก็เฮ็ดเอา เฮ็ดเอาซื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยากได้สูตรกระทักมาจ้ะมีค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทมีสูตรเป็นของตัวเองล่ะสนุกจัดเด้อพี่น้องสนุกจัด เด้อพี่น้องทั้งกรุงเทพเด้อจัดสามตัวได้ทุกวันละโลดมื้อละบาทสองบาทพันนะ เอา กะสิประมาณนี้ล่ะจ้ะเป็นคลิปยาวอีกแล้วพี่น้องเมื่อใดบ่ยากก็สิลงให้เมื่อใดยากก็บ่ได้ลงนะจ้ะเด้อแม่เวลายากคักยากหลายพร้อม นี่ล่ะวิ่งรูดคือสามกับศูนย์แม่เวลาจัดตรงนี้มาให้นี่สามตัวกระมุนเอาสาม หกศูนย์สามหกสองก็ว่าไป แม่เวลาเอาแม่เวลาบ่เขียนเลขสามตัวให้จ้ะถ้าสิเขียนให้ก็สิเป็นคลิปที่ยาวเนาะจ้ะเนาะหมุนเอาเด้อจ้ะตรงนี้ก็งามนี่ นี่ถ้าหลักสิบชนแม่เวลามักคักจุดนี่หมุนเอาในนี่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะเอาประมาณนี้จ้าเฮงปังๆเลยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า